คนตายเนี่ยคุณสมาคุณนงนุชนางเชื้อเด็กไทยยศธรคนที่ตายพวกนี้ช่วยผมแน่นอนเลย มันบอกสารวัตรครับเออผมดำรงนะ บอกว่า เรารู้ทันทีไอ้นี่ฆาตกรนี่หว่า เมื่อ ปีประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดมันมีคดีใหญ่อยู่คดีนึงซึ่ง ผู้เสียหายเนี่ย เป็นคนทาง ฝั่งธน คุณสมาหลิมบุญเจียมคุณนงนุชหลิมบุญเจียมนางเชื้อ แล้วก็เด็กชายยศธรลูกชายและก็หลานทั้งหมดห้าคน รู้สึกภรรยาเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ศาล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 อาญาแถวฝั่งธนเนี่ย
ครับ
คุณนงนุชหลิมบุญเจียมนะ เสร็จแล้วไม่รู้อีท่าไหนครับไปไปดูประกาศที่ขาย ขายที่ดิน อยู่แถว ตำบลปางมะค่าอำเภอขานุวรัตน์จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
นะครับกำแพงเพชรนี่มันก็ไปทางเหนือ ทางที่เราจะไปทางเชียงใหม่นะครับเสร็จแล้วจะไปตากเนี่ยเสร็จแล้วปรากฏว่า
ไปเชียงใหม่ครับ
ปรากฏเขาไปไปซื้อที่ระหว่างถือเงินไปประมาณเกือบล้านไปซื้อที่แล้วก็หายไปเลย
อืม
หายไปหายไปเลย
หายไปพร้อมเงินล้าน
เงินล้านเลยหายไปเลยหายเสร็จแล้วปรากฏว่าก็ตามกันเนี่ย ตามก็มาแจ้งกองปราบ แจ้งกองปราบ
ตอนตอนตอนนั้นสารวัตรแรมโบ้อยู่ที่กองปราบ
ไม่อยู่ฮะผมไม่อยู่แล้วตอนนั้นผม ผมถูกย้ายจากกองปราบ
อืมแล้วเขาไปแจ้งกองปราบ
ผม ไปแจ้งกองปราบฮะ
แล้วคดีมาอยู่กับเรายังไง
คือผมเนี่ย ผมถูกย้ายจากกองปราบมาอยู่พยุหคีรีนครสวรรค์
อ๋ออยู่ที่ภาคห้า
ห้าเนี่ยภาคห้าเรื่องนะ
ภาคห้า ครับ
เสร็จ นครสวรรค์มันจะอยู่ติดกับชัยนาทอายุอุทัยธานีอะไรพวกนี้นะ
อืม
มาอยู่ผมผมไม่เกี่ยวเลย
ครับ
แต่ว่าผมผมผมตามคดีนี้อยู่
อืม
ผมก็ดูข่าวเพราะฉะนั้นผม ถูกย้ายจากกองปราบเนี่ย มาอยู่เป็นสารวัตรสอบสวนอยู่พยุหคีรีซึ่ง
ก็คือจริงๆคดีไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
แต่ว่าตามคดีอยู่เพราะน่าสนใจและรูปรูปคดีน่าสนใจ
คือคือคดีคดีดังๆเนี่ยคดีลึกลับซับซ้อนหรือคดีดังๆเนี่ยฆาตกรรมโหดๆเนี่ยผมจะจะเก็บข้อมูลให้หมดเลย
อืม
คือผมผมผมชอบ
ครับ
คือชอบหมายว่าการเป็นตำรวจเนี่ย ที่แท้จริงเนี่ย
อืม
คุณผมจะขอเป็นตำรวจมือมือปราบ
ครับ
ผมเหมือนกับผม เออเป็นนักรบเนี่ยขอเป็นนักรบพระเจ้าตากเนี่ยขอเป็นมือขวาพระเจ้าตากขอเป็น พระยาพิชัยดาบหักเนี่ย
ครับ
ท่านมองภาพออกไหม
ขอเป็นหัวหมูทะลวงฟันข้างหน้าเนี่ยนะ
ผมประธานก็เหมือนกับเหมือนกับ พระนเรศวรเนี่ยจะต้องมีมือขวา
ครับ
นะครับผมก็ขออยากเป็นอย่างนั้นมากกว่าอยากทำคดีใหญ่ๆอะไรพวกนี้
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ ได้ได้ได้มีประสบการณ์ที่ได้ทำงานมือปราบดังๆ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อผมก็ดูข่าวตลอดข่าวตลอดผมก็อธิษฐานจิตผมเชื่อเรื่อง ผมผมเชื่อเรื่องสายมูนะ
อืมครับ
สายไอเวทมนต์คาถาเนี่ย
ครับ
แล้วก็บ้านผมอยู่ติดกับห้องนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะ
อืม
สมัยเด็กๆเนี่ยผมจะเข้าไปช่วยเขาล้างศพห่อศพอะไรเนี่ยวีหวีผมศพนะไปยืนดูนะผมจะเชื่อแล้วผมเชื่อเรื่องวิญญาณผีตายโหงมีจริง
ครับ อืม
วิญญาณอาฆาตเนี่ย
ครับ
ผมก็อธิษฐานจิตแล้วหนังสือพิมพ์มาดูบอกจุดธูปผมจุดธูปเลยอธิษฐานจิต เขามีทั้งหมดห้าคนนะ แล้วจริงๆมันไม่มันไม่น่าเป็นไปได้ที่ผมจะมีโอกาสได้ไปทำคดีนี้ด้วย
อืม
ผมก็อธิษฐานจิตบอกว่า ผมก็เรียกชื่อเขาตอนตีสองตีสามผมจะ ผมจะนอนไม่ค่อยหลับนะคืนเพราะว่าผมเคยอยู่กองปราบแล้วผมถูก ผมถูกคำสั่งไม่รู้เรื่องเลยเอามาอยู่ผู้ใหญ่คีรีอ่ะ
อืม
ผมแล้วแล้วผู้ใหญ่คีรีมันไม่มีไม่มีงานอะไรเลยนะเป็นเมืองเป็นเมืองทำ
ครับ ครับ
ทำพระทำ งาช้างเป็นเมืองดีสมัยก่อนโอเคผมไม่รู้นะ
ครับ
เอ่อเสร็จแล้วแต่ แต่ว่าพอผมไม่อยู่เนี่ย ผมก็ฟาดคดีย้อนหลังเก่าๆผมเก็บมาหมดเลยนะคดีปล้นฆ่าสมัยก่อนผู้ใหญ่คีรีนะ
ครับครับ
มามอบตัวกับผมก็มี
อืม
เสร็จแล้วปรากฏว่า อธิษฐานจิตบอกว่าถ้า
เอาตัดตัดหนังสือพิมพ์ที่มีภาพคนคนเสียชีวิต
ตัดอธิษฐานจิตเลยบอกว่าถ้าวิญญาณผีไตโหงคุณเนี่ย ยังอาฆาตคนพวกนี้อยู่นะคุณคงตายแบบทารุณมากนะโดนเชือดคอโดนแทง คุณโดนจิตโดนใจให้ผู้บัญชาทางกำแพงเพชรน่ะเรียกตัวผมสิ
อืม
เรียกตัวผมเลยผมจะผมสาบานเลยผมจะเอาตัวคนพวกนี้ให้ได้หมดมาลงโทษประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกันเลย
อืม
นะครับ ผมพอพอเช้ามาสายๆวิทยุ ทางกำแพงเพชรเนี่ย ขอตัวผมเลยโอ้โหผมขนลุกเลย
อืม
ผมขนลุกเลยผมผม ผมไปบอกเอ่อผู้กำกับผมอ่ะตอนนั้นเป็นรู้สึกจะเป็นรองผู้กำกับ
ครับ
ท่าน พลตำรวจตรีสรุตรังสีวงศ์น่ารักมากท่านสรุตเนี่ยท่านเป็นคน เอ่อ เป็นเป็นรุ่นพี่น่ารักมากคอยคอยดูแลผมตลอดท่านสรุตเนี่ย
ครับ
ท่านก็เออโอเคบอกเฮ้ยดีดีแล้วแลมโบ้ดีแล้วโบ้ผู้ใหญ่เขาไว้ใจ
อืม
พอเองมันไม่ได้อยู่กองปราบมันอยู่ภูธรแล้วเนี่ยภูธรกองปราบเขาเตะมึงออกมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเขาอาจจะอาจจะหมั่นไส้เองไปอยู่กองปราบทำคดีใหญ่เกินไปคือใหญ่มากเลยคนอื่นก็ไม่ได้ทำเลยอะไรเงี้ยอันนี้พูดเล่นๆนะ
อ่า ครับใครเป็น ใครเป็นต้นเรื่องในการสั่งให้มีวิทยุมาขอตัวสารวัตรแรมโบ้
มันมีรองผู้การนครสวรรค์คนหนึ่งแกแกเชื่อฝีมือผมอะ
อืม
แกแกแกเชื่อว่าผมกว้างทางกรุงเทพทางอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าผมจะช่วยทาง
ครับ
กำแพงเพชรกับนครสวรรค์แล้วปรากฏว่ามันโชคดีอยู่โชคดีก็คือว่า คนร้ายทั้งหมดเนี่ย มันห้าคนเท่าคนตายเลยนะ
อืม
ปรากฏเป็นคนนครสวรรค์คนพระยืน
อืม
คนเป็นคนที่นั่นด้วย
ครับ
มันก็เลยทำให้เจือสมกันเลยว่าเออเอาตำรวจภูธรนครสวรรค์ไปช่วย ผมก็เลย ผมก็ไปไปคนเดียวนะไปคนเดียวปั๊บก็เบิกปืนยาวไป เอ็ม สิบหก ไป ปืนยาวเนี่ยหกไปแม็ก สามแม็กกระสุนก็มันเกือบร้อยนัดเอาไปปุ๊บ เสื้อเกราะผมมีอยู่แล้วไปปืนสั้นผมก็มีอยู่แล้วไปขับรถไปคนเดียวเลยโอ้อดนอนด้วยแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่นอนมานานแล้วดูคดีพวกนี้นะผมดูแหละผมก็ขับรถไป
ครับ
ผมเจาะอันแรกเลยก็คือมันมีคนร้ายอยู่คนอยู่ที่ อยู่แถว เพชรบูรณ์ อยู่แถวไอ้ไอ้ ชนแดนหรืออะไรเป็นเขตอิทธิพลเนี่ยผมก็ ไปหาลูกน้องผมเนี่ย ที่ที่อยู่แถว นาเฉลียงเนี่ยเคยทำงานด้วยกันเคยทำงานเรื่องมือปืนรับจ้างตอนที่ ผมอยู่กองปราบก็เคยไปช่วยผมก็อยู่ภูธรผมผมขอเขา
ครับ
คือมันต้องมีคนนำไปอ่ะคือผมไม่ชำนาญนะครับเพราะว่าเพราะเราอยู่กองปราบมานานเราเราเราไม่ได้อยู่ภูธรกลางคืน เขาก็พาเข้าไปผมก็ให้บ้านอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เขาก็พาไปเลย
ครับ
พอระหว่างเราเข้าไปเนี่ย เฮ้ยผมรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถตำรวจเต็มรถกองปราบ เต็มเลย บอกเสร็จแล้วเขาไปกันยังแห่หน้ากันนะแต่ผมไปคนเดียวกับลูกน้องคนสองคนเนี่ยถ้าผมถ้าถ้าไม่มีลูกน้องผมเนี่ย เอ่อผมก็ไปคนเดียวอ่ะผมผมก็ไปของผมคนเดียวผมไม่กลัวนะผมคือถามว่ากลัวตายไหม ก็ โอเค
ครับ
คือคนตายหมดแต่ว่าแม่งมันท้าทายอ่ะผมเป็นคนแบบว่ามันอะไรที่มัน มันเจอคนแบบพวกนี้คนเหี้ยมระห่ำเนี่ยถ้าเราได้ได้ได้มีโอกาสสู้กับมันแล้วเราได้ฆ่ามันทิ้งได้เราเรามีความสุขนะเสร็จปรากฏว่าอ้าว ลูกน้องผมบอกนายนายมันผิดปกติแล้วสงสัยนี่น่าจะโดนกองปราบจับแล้วบอกให้เองเข้าไปหาข้อมูลเนี่ย มันมืดเลยดึกรถจอดเต็มก็ เสร็จเสร็จเป็นหนึ่งแล้ว
อืม
เราก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมันมีสี่คน
อืม
เดี๋ยวเรา
ปล่อยปล่อยไปหนึ่งให้กองปราบเข้าไป
ปล่อยไปหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้สักคนสองคนนะเราจะได้สักคนสองคนนะไม่เป็นไร
อ่า
เสร็จผมก็กลับมา กลับมาก็แยกผมไม่ไหวแล้วพอดีว่ามีกำนันไอ้ กำนันแถวนาเฉลียงเนี่ยสนิทกันเป็นนับถือกันเป็นมันนับถือผมเป็นเจ้านาย
ครับ
ผมก็ไปขอนอนนะเขา
อืม
ขอนอนที่บ้านเขาแหละนะเขาก็เปิดให้นอนบอกพอบอกบอกเฮ้ยเช้าเช้าไม่ไหวไว้ต้องช่วยขับรถให้หน่อย <laughs> เขาก็ขับรถไป
ให้กำนันมาขับให้
ขับไปส่งที่บอกผมจะเข้ากรุงเทพผมไปนัดกับทีมงานของตำรวจ
ครับ
กำแพงเพชรอีกชุดหนึ่งที่ที่ให้ข้อมูลที่จะต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรที่จะมารวมกับผมที่มาช่วยกับผมเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เขาที่กับกำแพงเพชรเขาแย่งแยกทีมกันทำเลยเพราะว่าเขาได้ข้อมูลตอนนี้เขาได้ไปแล้วคนละกองปราบผมจะกองปราบเอาไปออกข่าวเกี่ยวกาวแล้วตอนนี้ได้ไปคนนะมันมีสี่
ครับ
สี่ คือตอนนั้นเนี่ย ผมถูกย้ายจากกองปราบมา จะย้ายจากกองปราบมาโดยแบบแบบ แบบไม่มีเหตุผลน่ะ
ครับ
ผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่ใช่กองปราบนะ
อืม
ผมทำไงก็ได้ผม สี่คนเนี่ยถ้าผมจับได้สักคนสองคนผมก็ผมเป็นโชคแล้วกองปราบก็เสียหน้านะ
ครับ
Put right man on right job ไง
อืม
คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่ค่าของคนอยู่ที่คนของใครนึกภาพออกไง
ครับ
ผมคิดว่าผมมี guilty ในใจ
อืม
ตอนที่ผมย้ายจากกองปราบเป็นข่าวใหญ่นะ ท่านผบตรตรไปไอ้นั่นเลยนะ คือได้คุยกับท่านผบตรเลยเป็นข่าวใหญ่นะท่านก็มารู้ตอนหลังว่าผมเป็นมดงาน ที่ทำงานให้ให้ช้างอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าโดนย้ายออกมาโดนไม่รู้ตัวนึกภาพออก
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย พอ พอเสร็จเนี่ย พอผมก็ไปรวมกับกับชุดนี้ก็เราก็ไล่ไล่ล่ากัน ตามมันปรากฏว่า อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ครับ
ผมตามทุกที่เลยผมตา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 มมันเนี่ย โอ้โหห้าหกพันกิโลนะ แต่ว่าเราคือเราตามไปที่ไหนมันจะวนเจอกัน
อืม
คือหมายความว่าเราทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้หรือจุดระยะพี่น้องมันจะจะจะบอกเฮ้ยตำรวจเพิ่งมานะ
อืม
มันไปมันเหมือนวนเป็นวงกลมมันก็มาเจอจุดเดิมว่าต้องไงต้องเจอแล้วแน่
อืม
พ่อแม่มันเนี่ย ญาติพี่น้องเนี่ยขอนั่งรถไปกับผมขอไปกับผม
อืม
คือกลัวว่าเราเนี่ย เจอลูกมันเนี่ยจะฆ่าลูกทิ้ง
จะวิสามัญอืม
วิสามันทิ้งเลยอะไรเงี้ยเพราะอำนาจอยู่กับเรา
ครับ
เสร็จ อ้าวมาเลยมานอนที่บ้านผมอะไรพอจุ๊บเราวางเบอร์โทรศัพท์ไปมันโทรมาเลย
อืม
โทรมาบอกว่าสารวัตรครับเบอร์ใช่ใช่สารวัตรไหมบอกสารวัตรแล้วบอกใช่ผมขออนุญาตคุยกับแม่ผมหน่อย ผมยิ้มเลย
อืม
มันชื่อดำรงนะจำไม่ได้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวขับรถ
อืม
ผมผมผมได้ตัวขับรถมาเพราะตัวขับรถเนี่ยมันถือว่าเป็นตัวอ่อนที่สุดถ้าอะไรตัวขับรถเหมือนกับคดีอะไรก็ตามนะถ้าคดีที่มันมือปืนรับจ้าง
ครับ ครับ
คดี คนฆ่าอะไรเนี่ยแต่ถ้าเราได้พวกคนดูต้นทางดูสายเนี่ย ข้อมูลเราจะได้คนพวกนี้มากกว่า
อืม
ท่านมองภาพไหม
ครับ
พอเราได้ตัวนี้มาปั๊บ คือเป็นเรื่องที่แปลกมากเราตามโหตามทุกที่เลยใช้เวลาโหอดนอนมากหลายวันปรากฏว่า จังหวะที่เราไปเนี่ยเราไปทุกที่คือสวนนะครับแบบแบบ แบบชั่วโมงนึงมั่ง แบบ ครึ่งวันมั่งอะไรมั่งแบบเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไป
ก็คือได้ได้เบาะแสจากคนขับรถละ
อ่ะไม่ไม่พอเราเราตัวเนี้ยคือไอ้นี่นี่คนขับรถละ พอเราแม่พอแม่เขากับน้องสาวเขามาขอนอนกับเราเนี่ย
อืม
เหมือนเราเป็นตัวประกันมาคืออยู่ๆเขาเขาเขากลัวว่าเราเนี่ยถ้าได้ลูกเขาเราจะฆ่าลูกเขาทิ้ง
อ่า
เขาก็มา
มาตอนนี้ไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไปไหนไปด้วยกันบอกว่าไม่ต้องได้ไปเลยพอมานอนที่บ้านปุ๊บมันโทรมาเลยฮะ
อ่า
พอเช้ามันโทรมาเลยคือยังไม่ทันได้ออกไปไหนเลยนะ
ครับ
โทรมาเลยบอกว่ามันบอกสารวัตรครับ เออผมดำรงนะ
อ่า
บอกว่า เรารู้ทันทีไอ้นี่ฆาตกรนี่หว่าใจผมนะ
ครับ
คนตายเนี่ยคุณสมาคุณนงนุชนางเชื้อเด็กไทยยศธรคนที่ตายพวกเนี้ยช่วยผมแน่นอนเลย ต้องการให้ คือทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
อืม
ตำรวจมีตั้งหลายชุดกองปราบมีภูธรตั้งเยอะทำไมต้องเป็นผม
มามาตามคำอธิษฐานจิต
ไม่ทางไม่จิตเลยผมผมเชื่อเรื่องสายมูนะ
ครับ
เสร็จปรากฏว่าปุ๊บ ปั๊บ พอมันคุยกับแม่แม่แม่มันก็ร้องไห้ไอ้ลงมึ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 งไม่รอดนะมึงเขาวางคนไว้หมดแล้วมึงเที่ยวหน้ามึงไปมึงตายฟรีนะไอ้ลง เขาฆ่ามึงแน่นอนเลยมึงรีบมามอบตัวกับสารวัตรแรมโบ้ซะ แล้วก็นัดมอบตัวที่ลพบุรีเนี่ยเขามอบ มันมามอบตัวมาปุ๊บพอมาปุ๊บตำรวจแยกงานกันทำ ทางสายทาง ทางผู้การกำแพงเพชรกับทีมกำแพงเพชรก็ ส่งส่งทีมงานเข้าเข้ากรุงเทพ พอเขารู้ว่าผมได้ก่อนแล้วนี้ได้แยกกรุงเทพ แล้วก็ผมก็ให้ตำรวจกองปราบเนี่ย standby ลูกน้องเก่าๆที่รักผมเนี่ย เขายังชื่นชมผมอยู่ว่าพร้อมที่จะทำงานให้ผมเนี่ย ก็พอดีว่าทางกำแพงเพชรได้ไปสาม
อืม
รวมทั้งผมได้หนึ่งสองสามสามเหลือคนเดียว เหลือเชื่อไหม ปั๊บ เป็นสี่คนที่เราได้เหลือคนตอนหลังจากนั้นเราก็ได้อีก รู้แต่ท่านพลตำรวจ ตรีไพโรจน์นะตอนนั้นเป็นพันตำรวจเอก
ครับ
ทำไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่แถวผู้ใหญ่คีรีใกล้ๆล่ะ
อืม
ได้ครบหมดเลยแต่ว่าเราได้แล้วสี่คือสามอีกหนึ่งเนี่ยของกองปราบพอหมดนั้นว่าควบคุมก็มาให้เราเพราะว่ากำแพงเพชร
ครับ เจ้าของคดี
เขาสอบสวนเอง
ครับ
ไม่ได้โยนให้กองปราบ แต่ผมจำได้ว่าตอนที่ผมจับได้เนี่ย มี ตำรวจกองปราบประสานงานมา
อืมจะขอ
จะขอร่วมด้วย
อืม
จะขอร่วมด้วยมีมีคนมีคนรู้สึกว่ามีคนประสานมาแต่ว่าไม่ได้ ให้ให้คุยกับผม
ให้ไหมครับ
ไม่ไม่คือมีคือเขาเนี่ยพี่พี่คนเนี้ยเขาอยู่กองปราบเขารู้ว่าเราเราถูกย้ายกองปราบมา
อ่า
เขาก็ประสาน ให้ประสานกับเขาเขาบอกเฮ้ย กองปราบย้ายแรมโบ้เขาเงี้ยใครไม่ให้คุณได้ไงล่ะมีแต่เขาอยากจะ อยากจะไอ้นั่นอยากทำคดีให้ให้เห็นความสามารถของเขาเลยเขาพูดอย่างนี้ไปนะเขารู้ก็หยุดหมด
อืม
พอพอเข้าใจความรู้สึกนะเข้าใจความรู้สึกคือความรู้สึกของเราตอนเนี้ย
ครับ
คือค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่อยู่ที่คนของใครเนี่ย
คือเขาก็รู้สึกเสียหน้าเหมือนกันนะอุตส่าห์เตะออกมาแล้วไปทำคดีได้อีก อืมจะขอร่วม
ใช่เพราะ ทุกคน ใช่ถูกต้องฮะแต่มันเรื่องที่เป็นเรื่องที่แปลกเพราะแต่ระหว่างที่
ครับ
ที่เอาไปแถลงข่าวเสร็จระหว่างที่เอาไปทำแผนนะนะ
ครับ
มันขาดอยู่คนเนี่ย
อืม
แต่คนเนี่ยหลังจากนั้นท่านไพโรจน์ได้พลโทตรีไพโรจน์ท่านได้
ครับ
แล้วผู้การ รังสรรค์ชำนาญหมอท่านองค์ดำนะฉายาท่านองค์ดำเป็นมือเป็นมือพระการน่ะท่านเป็นระดับอาจารย์ท่านท่านได้องค์ท่านนั้นเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างที่ทำแผนเนี่ย
ครับ
มีผู้ว่า รองผู้ว่าทำหน้าที่แทนระหว่างทำแผนเนี่ย ทำแผนรับรับสารภาพไปชี้จุดที่ฆ่าทุกที่ผมก็ไปดูนะไปยืนดู ยืนดูดูปุ๊บพอระหว่างที่ที่เอาไปเผาเนี่ย ปั๊บระหว่างที่จะ จะเสร็จจากการเผาจากจากจุดที่เขาเผาจุดสุดท้ายแล้วนะสี่คนเนี่ย จะต้องเอากลับผมบอกผมบอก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 ท่านรองครับ ผมขออนุญาตพอดีผมอยากได้ภาพ ขอเข้ามา คนตาย รับสารภาพต่อหน้าคนตายแล้วก็ ผมมีรูปคนตายทุกคนมาเลยเราก็วางที่จากหนังสือพิมพ์เราไปทำมา
ครับ
วางมาแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนก็พูดตาม ท่านท่านรองผู้ว่ารู้สึกว่าท่าน รองผู้ว่า ผมก็ยืนอยู่ด้วยอะไรด้วยมันก็ขอเข้ามาต่อหน้าพูดตามตามที่ผมบอกภาพนี้หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เนี่ย จะจะเอาไปลงทุกฉบับเลย
อืม
ทุกฉบับลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลยมันก็ คดีนี้ถือเป็นคดีที่โหดร้ายทารุณมากในปีนั้นนะ
ก็คือว่าเขาเขาไปอุ้มมาเขารู้ได้ไงว่าคนนี้มีเงิน แล้วไปอุ้มมาแล้วมาฆ่า
มันลงไม่ให้ลงไม่ให้โอ้มามันลงข่าว มันลงข่าวหรือปักป้ายเราไม่รู้ว่ามันลงข่าวเลย
อืม อืม
พวกเนี้ย คนพวกห้าคนเนี่ย
ครับ
มันลงข่าวว่ามีที่ราคาถูก
อ๋อหลอกมา
หลอกมาฮะหลอกพอเข้ามาเข้ามาในพื้นที่ killing zone มันเข้ามาปุ๊บมันฆ่าเลย
ก็คือลงข่าวปล่อยปล่อยข่าวไปว่ามีที่จะขายที่ดีๆราคาถูกเพื่อให้หลอกให้คนมาแล้วทางทางผู้เสียหายเขาก็มา
มาติดต่อมาเลย อืม มามามาทั้งหมดห้าคนเลย
มาติดต่อกับห้าคนนี้
ห้าแล้วมันมันฆ่าเลยแบบทารุณมากแล้วแทงแทงกันในรถเลย
อืม
แบบเขาเหมือนแบบว่าเลือดแบบโอ้โหเต็มแบบเต็มคลองช้างอ่ะ
ก็ก็คือเสียชีวิตทั้งทั้งหมดในรถ
ทั้งหมดเลยไม่เหลือเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ก็เอาเอาทั้งห้าคนซึ่งรวมเด็กด้วยเนี่ยไปเผา
ไปเผาเผาอำพรางคดีเขาบอกว่าวันที่มัน
อำพรางคดี
มันลากศพออกไปเนี่ยไปไปวางที่จุดจุดที่มันมันยังไม่เผาไปวางวางวาง บางคนยังไม่ตายมันเชือดเชือดที่คอซ้ำเลย
โอ้
ซ้ำซ้ำเสร็จแล้วก็พอหลังจากนั้นพอเป็นข่าวอ่ะกองเขาไปร้องกองปราบมาข่าวใหญ่ปุ๊บ เอาฟางอะไรไปเผาซ้ำอีกทีนึงอะไรเงี้ย
อ๋อพอพอเริ่มเป็นคดีพอเริ่มเริ่มไปร้องกองปราบ ไอ้ผู้ต้องหารู้รู้แล้วว่ามันเริ่มเป็นคดีใหญ่
ครับ
ก็ไปกลับไปที่เกิดเหตุ
ที่ไปเผา
ไปทำลายหลักฐานอีก
ศพ ไปเผาไปอะไร
อืม
เอายางเอาไม้อะไรไปไปเผาเอาแบบทำลายศพ
อืม
แต่ศพก็ยังยัง คือหมายว่าไหม้หมดแล้วไหม้เกรียมหมดแล้วแต่ก็รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่ามันเผาเผาเผาไม่หมด
ครับอันนี้ในส่วนตัวนี่เชื่อว่า แรงอาฆาตใจ
ของคนตาย
อืม
ผมผมเชื่อนะ
เชื่อ